สวัสดีค่ะ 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 ฮัลโหล เป็นดาราอีกแล้วสิเรา
เออ
ติช่าขยับมาฝั่งนี้
จ้ะ โอเคค่ะ
อ่ะไปนะคะเอาวันนี้รับ
อ่ะไปเลย
เพลงมันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าอะ
ไม่ไม่เป็นไร
นั่นเห็นไหม
ติดอยู่แล้ว
ไม่แต่เวลาลง YouTube แล้วเสียงมันไอ้อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรติช่าไม่ต้องตกใจ
เอาติช่าวันนี้รับบทพิธีกร
ค่ะ
เอายังไงยังไงยังไม่พร้อมหรอ โอเคยัง เอาวันนี้รับบทพิธีกร
เดี๋ยวเราปรับนมหนูก็ได้
เออ
โอเคค่ะวันนี้
แล้วกล้อง record ไปแล้ว
วันนี้รับบทพิธีกรค่ะ
วันนี้นะคะรับบทเป็นพิธีกร เอ็ม ซี ค่ะดีใจมาก
เออ
คือวอนไปหลายสำนักข่าวแล้วว่าอยากเป็นนางแบบเขาก็ให้เธอมากสุดเกี่ยวกับแฟชั่น
เออ
เอ็ม ซี
เออ
หนูดีใจมากจริงเพราะว่าหนูเนี่ยเดินไปก่อนแล้ว ต่อเขาบอกว่าไม่ต้องเดินแต่หนูเดินไปแล้วรอบนึง หนูอยากจะโชว์ให้น้องๆดูว่าการเป็นนางแบบที่แท้จริงมันเป็นยังไงอะค่ะ
เออ เออ
เป็นไงเต็มที่เต็มที่ไหมคะวันนี้
วันนี้สุดๆเลยค่ะวันนี้นะคะ
เออ
หนูทำทุกอย่างพร้อมกันเลยค่ะทั้ง
เช่นอะไรบ้างคะ
ไลฟ์ใน TikTok นะคะ ให้กับแบรนด์นะคะ แล้วก็เต้นกับดนตรีนะคะ เป็น เอ็ม ซี นะคะ แล้วก็เป็นคนบอกทุกๆคนว่าให้ขยับไปนิดนึง
Organize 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 ด้วย
Organizer เป็นทุกอย่างเลยค่ะ เป็นทุกอย่างจริง
เกินค่าตัวไหมคะ
คุ้มค่ามากกว่าค่ะพี่อยู่ในงานของลูกค้านะคะหนูคุ้มค่าค่ะ
เออแต่ว่า joy
เกือบแล้ว
แต่วันนี้ joy วันนี้สนุก
สนุกมากๆเลยค่ะสนุกมากๆเลยค่ะ
เออแต่ แต่วันนี้ฝนฟ้าตกนิดนึงติช่าแอบแซวตัวเองว่ายังไง
ใช่เพราะว่า <laughs> ที่จริงเราต้องจัดข้างนอก แต่ว่าฝนฟ้าเขาก็แบบไม่เป็นใจนิดนึงฉันก็เลยแบบว่าขอโทษทีนะคะ
เออ
เป็นช่าเองที่ปักตะไคร้ ทุกคนแบบทุกคนในงานบอกอ๋อ
อ๋อ
ไม่แปลกใจ
ทุกคนแบบโอเค
หรือเป็นการต้อนรับเธอเขา
เข้าใจละเธอนี่เอง
หรือเป็นการต้อนรับเธอเข้าสู่วงการ เอ็ม ซี อีกคนหรือเปล่า
เออ
ได้นะคะหนูเป็นคนมีความสามารถมากมายเลยค่ะทำทุกอย่างค่ะ
เออ
เออก็เรียกว่าถ้าเกิดมีงาน เอ็ม ซี อีกก็พร้อม
พร้อมค่ะ เพราะว่า I can speak English I can speak Thai I can speak Swedish
อ่า อ่า อ่า
I can follow Portuguese ภาษาโปรตุเกสก็ได้ค่ะ
อ่า
ควบหลักควบหลากหลายหน้าที่ในงานเดียวได้
มากเลยค่ะ เป็น organizer นะคะ ไลฟ์ไปด้วยนะคะ เต้นด้วยนะคะ
เดี๋ยวแค่ราคาเดียว
แป๊บเดียวนะคะ หนูขอ organizer นี่ก่อน
เบาๆหูจะแตก
ไม่เป็นไรกบลิขสิทธิ์กบลิขสิทธิ์
อ่า
ไม่คือหนูนึกว่าหนูแบบพูดดังให้แบบเขาได้ยินแบบเพลงมันลิขสิทธิ์
เอ เอซีเออ
เดินหน้ามานิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะพูดเบาขึ้นขอโทษค่ะ
อ่ะไม่งั้นถาม
พี่เขาหูจะแตก
เอาไม่งั้นไม่
ฉันก็อายเลยเธอ ฉันก็เขินเลยทีนี้
ไม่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 ใช่เสียงไมค์มันดีเพราะเพลงมันดัง
ขอโทษค่ะพี่เดี๋ยวหนูจะพูดเบาๆ
ไม่เป็นไรเพราะมันมันมันมิกกันไป
เออ
ขอบคุณพี่พี่นักข่าวรักหนูหนูรู้เลย
เออเพลงมันดังเพลงมันดังทำดีแล้วค่ะ
เออ อ่ะถามเรื่องเลยที่บอกว่ามีคนจ้างเราไปกินข้าวอ่ะ
อ๋อ เรื่องนี้เหรอ Well เรื่องมันเริ่มอย่างนี้ค่ะ
เออ
เขามีแม่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรแม่อะไรนะ
ไม่น้ำหนึ่ง
แม่อะไร
แม่เล้า
ไม่เรา
ไม่ใช่แม่สื่อ
แม่สื่อ
ทำไมพี่รู้อ่ะ
ฮะพี่เคยทำมาก่อน
นี่แหละแม่สื่อ
โอเค เรื่องมันมีอยู่ว่ามีแม่สื่อนะคะ มาบอกฉันว่าติช่าเนี่ย you สนใจจะไปกินข้าวผู้ใหญ่ไหม
เออ
แล้วฉันแบบ oh my เออเอ๊ะหรือเปล่า ไม่แต่ฉันโดนแบบส่วนตัวคนหนึ่งอะแบบที่
อ่า
อ่า
รู้จักกันต่อรู้จักกันต่ออะไรเงี้ย
ค้นหางานค้นหางาน
อานาง อานางนกต่อง่าย
นะโอเคเขาเรียกนางนกต่อคะนกตัวนี้นะคะ ก็มาถามฉันว่า ก็มาถามฉันว่าเนี่ยเธอสนใจจะไปกินข้าวกับผู้ใหญ่ไหม แล้วฉันแบบเออกินอะไรเหรอ เขาบอกว่ามีเงินฉันแบบ oh my god how much เท่าไหร่เขาบอกมันเยอะมากเลยสองล้านฉันแบบโอ้มันไม่ใช่ดินเนอร์ปกติแล้ว มีคนอยากจะกินฉัน ฉันก็รู้สึกสวยขึ้นมาทันทีฉันแบบว่าโอเคเขาคือใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นแบบ businessman ไม่รู้ว่าเป็นใครอะค่ะ แต่ว่าเออสนใจไหมฉันแบบอ๋อ too bad มีแฟนแล้ว
ค่ะตอนนั้นทำไม
ๆเขาบอกไหมว่าอายุอานามเท่าไหร่
ฮะ
อายุอานามเท่าไหร่ที่เขาจะชวนเราไปกินข้าว
หนูลืมถามอ่ะ
เออ
หนูไม่ถามแต่ว่าหนูบอกว่า คือตอนนั้นหนูแค่ช็อกในความสวยของตัวเอง
อืม
ว่าแบบมีคนพร้อมจ่ายขนาดนั้นเพื่อสิ่งนี้
เออ เออ
แล้วก่อนหน้านี้หนูทำอะไรอยู่ ก่อนหน้านี้หนูให้ฟรีตลอด หนูเลยแบบอ๋อว้าว
เออ
เขาประเมินเราสูงมาก
สูงมาก คือ คือ คือหนูคิดว่าของหนูมัน มัน มันก็ มันก็เย่ มันก็เย่ มันก็แบบ มันก็เยี่ยมนะของหนูมันก็ amazing
เออ
เอ่อขอพูดใหม่นะคะ ของหนูนะคะ มันก็ยอดเยี่ยม amazing เราก็รู้สึกว่าของเรามันดี
เออ
แต่แบบมูลค่าสองล้านรู้สึกแบบ มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
แล้วคุณตอนตอนนั้นคบกับแฟนได้ไปบอกแฟนไหมคะ
ไม่บอกเขา ให้เขารู้ไว้ว่าเธอเนี่ยกำลังได้ของฟรีที่มูลมามีมูลค่าสองล้าน ช่วยเคารพสิ่งนี้ด้วย
แสดงว่าถ้าไม่มีแฟน
ไปแน่พี่ หนูหนูแบบหนู amazing มากแล้วหนูก็จะไม่พูดเยอะเพราะเดี๋ยวเขารู้ว่าเขาต้องลดราคาเพราะหนูจะไม่ลดนะคะ
เออ
อ่ะแล้วถ้าตอนนี้เราโสดแล้วถ้ามีคนมาติดต่อไปกินข้าวอีกอ่ะ
ว่าหนูก็จะทำเป็นเล่นตัว เพราะว่าปีก็เขาถามหนูหลายปีมาที่แล้ว เขาถามหนูหลายปีที่แล้ว ตอนนี้นะคะ หนูอัปเดตตัวเอง เป็นดาราที่ดังขึ้น หนูรู้สึกว่าหนูต้องการเงินที่มากขึ้นค่ะ
เอาค่าตัวเหรอตอนนี้
อัพค่าตัวแล้วมาคุยกันเอ่อ private
กี่เท่ากี่เท่ากี่เท่า
เท่าเลยเหรอ
ถ้าสองล้านถ้าตอนเมื่อก่อนว่าตอนนั้นมันสองล้านตอนนี้เท่าไหร่อัพ
เออ
สองล้านสองก็พอมั้ง
มันผ่านมานานไง
สองล้านสอง
โอ้โห
ทำไมมักน้อยจังเลยอ่ะ
สอง
เพิ่มมาสองแสนคือเพิ่มอะไร
สองแสน
เพิ่มอะไรมันมีเอ็กซ์ตร้าอะไรมันมี
เพิ่มอะไรเออมันมีค่าอะไรที่เราต้องเพิ่ม
ไม่รู้อ่ะเขา negotiate กันยังไง
<laughs>
ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ยังมีคนทักมาอยู่ไหม ไม่มีมีคนละคนเดียวแล้วตอนนี้เขารู้ว่าหนูมาบอกพี่สื่อนะคะทุกคนเขาไม่มาแล้วนะคะ
เออ
ก็เออค่ะ
แต่จริงๆหลายคนจะมองว่าแบบนี้มันเหมือนแบบไม่ให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ยจะรู้ติช่ามีมุมมองกับตรงนี้ยังไงบ้างหมายถึงว่าในความคิดของคนไทยเอาเงินมา
เอาเงินซื้อเรา
ฟาดเราอะไรอย่างเงี้ย
เอาเงินมาฟาดเรา
อ่ะ
เออ
เธอมองอย่างนี้ยังไง เธอมองมุมนี้ยังไง
เรามองมุมนี้ยังไง
หนูรู้สึกแย่มากค่ะ
ไม่หมายถึง
<laughs> อันนี้วงการบันเทิงเหรอ
แย่แล้วเหรอ
ดราม่าใช่ไหมคือดราม่าเหรอ
อันนี้วงการบันเทิงเหรอ
นี่มันใจเธอฉันแบบฉันก็แบบว่าอุ๊ย หนูรู้สึกเขาไม่อยากศักดิ์ศรีหนูมากค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเงิน มันเป็นเรื่องของ power เขาต้องการจะมีอะไรกับหนูไม่ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าฉันแค่จะมีเซ็กนะมันเป็นเรื่องของว่าฉันได้กินผู้หญิงคนนี้แล้วเขาเป็นของฉัน
เออ เออ เออ
อ่า
หนูจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีเด็ดขาดค่ะโซเอ่อโทรเบอร์มาได้นะคะ
เอาแสดงว่าถ้าเขาติดต่อมาอีกทีนึง
<laughs> ไม่ yeah sorry อันนี้หนูพูดเล่นๆไปแต่ว่าหนูก็แบบ
เออ
ชอบให้ฟรี
ไม่งั้นเรามองในเรื่องนี้ยังไงบ้างกับการที่เขาดิวมาไปเพื่อที่จะไปกินข้าวเพื่อที่จะหวังในตัวเราด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเรามองตรงนี้ไง
คือหนูเคยคิดแบบอันนี้คิดในหัวจริงๆหนูคิดว่าโอ้มันก็ถ้าเกิดอยากได้ขนาดเนี้ยวันนี้ฉันโสดเธอมา ถ้าเกิดถ้าเกิดเรามีอะไรกันแล้วเธอเก่งแล้วเธอดีอ่ะฟรี ถ้าเกิดไม่ดีสองล้านเหมือนเดิมสองล้านสอง
เออ
เออ
เลิศอยู่
เออไม่ไม่แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวฉันเองเนี่ยคือใครจะเดียวอะไรก็แล้วแต่เขาส่วนตัวหนูอะยังไม่พร้อมอะค่ะขอทำใจนิดนึง
จริงๆอันนี้เรื่องนี้ผู้จัดการเล่าให้ฟังใช่ไหมหรือว่าติช่ารู้ด้วยตัวเอง
ไม่ใช่แม่นกตัวนั้นไง
แม่นกมาบอกเลย
ไม่ใช่นกนกไม่เกี่ยวผู้จัดการเลยนกตัวนี้
ก็คือนก
ก็คือยิงตรง
นก
direct message
นก
เลย
มาเลย
รู้จักใช่นกรู้จักนกเอ้ยไม่หนูรู้จักนกตัวนี้
เออ
นกตัวนี้เขามีประสบการณ์เรื่องนี้เป็นพิเศษเลยเชื่อได้คือหนูไม่ได้พูด
อ่า
fake news นะคะมีคนอยากซื้อจริงๆ ไม่ใช่คิดเอง
แสดงว่านกตัวนี้ก็ไม่ได้ทำแค่เราคนเดียว
ใช่ใช่เขาคงซื้อคนอื่นอาจจะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำใครจะไปรู้
แต่ของเราก็แพงแล้วนะสองล้านอ่ะ
แม้หนูก็ว่ามันก็พอดีอ่ะเออมันก็
เอ อ
เออ
แต่
อ่ะแล้วนะวันนี้คือยังไงเราโสดอยู่
วันนี้โสดอยู่ค่ะโสดอยู่ แต่ถ้าเกิดพี่เห็นหนูกับใครนะคะ ก็แบบว่า dating there and here นะคะ เพราะว่าหนูเป็นคน popular แล้วเป็นคน hot อย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นธรรมดา
เออคนคนคนไทยไหมอยากจะคนไทย
ไม่มีคนไทย
เออ
ไม่รู้พี่เขียนข่าวกันยังไง
เออ
ความผิดใคร พี่ต้องเขียนให้ดีกว่านี้เออแล้วหนูขอเคลียร์ข่าว
ว่า
หนูมาวันนี้หนูมาเคลียร์ข่าว คนบอกว่าติช่าไปเขียนข่าวพาดกันแบบพาดกันมั่วซั่วมากเพราะว่าติช่าอยากมีแฟนคนไทย หนูบอกว่าหนูอยากลอง
อ๋อ
ลองของคนไทย
ลองไม่ใช่มีแฟนแฟนมาอีกเลเวลหนึ่ง
เออ
นี่นะคะ ก็มาเคลียร์
ก็คือใช้คำว่าอยากลอง
แมน
ไม่ได้อยากมีเออ
อยากลอง
เออแล้วแล้วเมื่อกี้เจอโยชิเป็นยังไงบ้างเพราะในรายการเราจะขอสัมผัสของเขา
ค่ะ เขาไม่ให้หนูสัมผัสเขาแต่เราขอด้วยความเคารพแล้วนะเขาไม่ให้หนูสัมผัส
เออ
ไม่เขาบอกว่าแล้วเขาก็มาสอนหนูนะคะ วิธี deep throat นะคะ วิธีแบบว่าเปิดคออะไรอย่างเงี้ยมัน Amazing มากเลยค่ะ ถ้าใครอยากดูก็ไปดูใน YouTube ติช่ากันติชาได้นะคะ
ติช่าเทรนคนไทยเขาต้อง
อะไรนะเพลงอะไร
ทำด้วยเทรนคนไทยเวลาเขาโสดนานๆนะเขาต้องแบบว่าขอมูขอพระขอเจ้าขออะไรอย่างเงี้ย
อย่างโยชิยังไม่ขอ
เอออย่าง
เอออย่างโย
พระพิฆเนศ
นี้ขอที่
อย่างโยชิที่แฟนเขาหล่ออย่างนั้นเขาไปขอพระไตพระตรีหน้าเซ็นทรัล
เออ
พระติเออ
เวิลด์ติช่าเคยมีความคิดจะขอเทพอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ขอผัวเหรอ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ขอแฟนขอแฟน
ใช่ใช่
อ่าตอนนี้นะคะยัง โหมันก็จะเยอะเลยนะพี่
เอาที่เราต้องการนะช่วงเวลา
อ่าตอนนี้นะคะต้องการงานมากกว่าค่ะ ผู้ชายแบบไหลมาเทมาอยู่แล้ว คือนี่เป็นสิ่งที่หนูแทบจะไม่ต้องขอเลยนะคะ
แป๊บนึง แป๊บนึงอันนี้เล่าหรืออวด
หนูเอาคนอื่นเขาไม่ได้กินกันเขาแห้งแล้งกันเหรอคะ
อ่า คือผู้ชายคือผู้ชายไม่ขาดสาย
ไม่ไม่ไม่พี่ อ่ะหนูไม่เคยขอผู้ชายพูดเลยเพราะว่าแบบ
เออ
look at me
อ่า you so beautiful
I so beautiful amazing จริงๆไม่ไม่หนูไม่เคยมีปัญหาเรื่องผู้ชายตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดอีกสิบปีมีปัญหาก็ค่อยมาสามกันอีกที
อ่า
แต่ตอนนี้แบบมัน
อ่า
so amazing อ่ะหนูไม่เคยขอเรื่องผู้ชายเลย
เออ
หนูได้ตลอดน้ำมาเทมายกเว้นผู้ชายไทยยังไม่ให้มาลองนะมาสิ
เออ อ่า อ่า
ขายของหน่อยทำไมผู้ชายต้องมาลองเรา
เพราะว่าฉันนะ จะพูดอะไรตรงนั้นดิฉันยังไม่ขายตรงนั้น เธอจะได้ฟรี เอาไหมล่ะ
อ่ะ เป็นโปรโมชั่น
ใช่ ถ้าเกิดว่าขายเมื่อไหร่แล้วก็
เนี่ยถ้าเกิดขายเมื่อไหร่เนี่ยใครจะซื้อไหว
นะ
อันนี้จะวางคนไทยเท่านั้นไหม
คนไทยเลย
คนไทยเลย
เป็นแบบ only Thai man Thai man I love you
และไทเมนต้องมีลักษณะยังไงบ้าง ที่แบบว่า
มี ref มี ref คน
เออไทยบ้านดำแดดไหมมีไหม
มี ref คนไทยไหมอาร์ตพสูตร หรือยังไงมี
อะไรนะ
ref คนไทยไหม ref คนไทยอาร์ตพสูตร
หนูชอบแบบโหดๆหน่อย
อ่า
ทำไม มีไทยบ้านไง
หนูชอบแบบ เตะบอลเสร็จตอนสี่โมงเย็น
ยกปูน
อ่า
บัวขาว
ดาราในวงการมีใครบ้างเป็น
เอาจริง ๆ นะเขาเซ็กซี่นะพี่คนไทย
เออ
หนูชอบแบบ เอาจริง ๆอะถ้าเกิดให้ดุดัน ไม่เกรงใจใครจริง ๆ แบบออกมาสดๆจากคุกเลยชอบ
ต้องมีคดีไม่ใช่ไม่ใช่แต่ตอนแต่ตอนแต่ตอนที่ไปถ่ายแฟชั่นกับอาร์ตวัสสุอ่ะ ตอนที่ไปถ่ายแฟชั่นกับอาร์ตวัสสุแล้วเราไปสไลด์ของเขาอ่ะ
อะไรหนูสไลด์อะไร
ที่ไปถ่ายแฟชั่นกับอาร์ตวัสสุอ่ะแล้วเราก็แบบว่าขยับก้นเข้าไปหาแต่เขาขยับออก
จริงเปล่าไม่เชื่อ
มันมีคลิปออกมา
ก็หนูก็ทำแบบโพสท่าหรือเปล่าคะ
อ่ะเห็นไหม
หนูโพสท่าหนูโพสท่าหนูโพสท่าค่ะ ไม่หนูไม่คิดอะไร แต่พี่เขาอะ
คิดหรือเปล่า
คิดหรือเปล่า ถ้าเกิดพี่คิดพี่ก็ ดี เอ็ม มา
อ่า
แต่สรุปเขาไม่ ดี เอ็ม เด็ดขาดเพราะว่าวันต่อมาพี่อาร์ตพศุตม์พี่ก็จะแบบทุกคนอย่างเงี้ยจากนักข่าว
เอากลัวอีกเหรอ โอเคยังโอเคเนาะขอบคุณครับ
ค่ะ
มากค่ะ
ติช่าไม่เคยยอมให้เราผิดหวัง
เสียงดัง
ไม่ต้องคิดมากเขียนมาเจอกัน
เขาเรียกมาตู้นะตรงนี้นะคะพี่ติช่ากล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
หลอกผู้ชายไทย
ช่องเก้าช่องเก้าไม่ลง
สามกล้องนี้ค่ะโอเคกล้องก็ไม่ช่องมึงอ่ะหนึ่งสองสาม
ช่องเก้าไม่ลง
ตะโกนไม่ไม่ช่องมึงอ่ะ
อ่ะพี่ติช่ากล้องนี้
ค่ะให้ดูโมเดลนะคะทุกคน
เราเป็นโมเดลอยู่แล้ว
ติช่าติช่ากล้องนี้นะคะขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงนะ ติช่าติช่าค้างไว้อ่ะเป็นท่าเป็นท่าอ่ะกล้องมึงว่าเออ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 มองกล้องกูดิเออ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 อ่ะข้างหน้านิดนึงข้างหน้านิดนึงเออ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 ไดเรกแน่นอนเออ
อย่าโชว์ตอนอย่าโชว์ตอนพี่พี่ตี
โดนไดเรกแน่นอน
เออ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 กินหมูกรอบไหมเออกินหมูกรอบไหมเออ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 
กล้องนี้บอกกันกล้องนี้
ใครของ
อ่า
ถามจริงๆได้ค่าตัวเท่าไหร่อ่ะ
ถูกมากวันนี้เป็นทุกอย่าง
สวยสวย
เหนื่อย
เหนื่อย
ไม่บอกอย่างนี้ค่ะบอกอย่างนี้ค่ะ
ดูยังไง
เสียไม่เสียความมั่นใจสองรอบแล้วนะ
เออนักข่าวมาแกล้งฉันมากไปไหนมาก สติ๊กเกอร์เธอเปล่า
เอานี่อินเสิร์ตเออ
เอาอีก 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 เอาอีก
กลับบ้านไปนอนสบายแน่